สวัสดีเช้าวันแรกที่มาถึงกรุงเทพค่ะ วันนี้เกือบเที่ยงแล้วน้องตินชี่ส่งข้อความมาบอกว่าไปทานติ่มซำกันไหม เริ่มต้นจากการคุยเรื่องอาหารจีนคุยไปคุยมาค่ะ มาจบกันที่อาหารอีสานนี้เอง ร้านแก้วไก่กรอบนะคะ มีเมนูหลากหลายเลยค่ะ ทุกคนดูสิราคาก็ย่อมเยาค่ะ น่าทานมากๆพวกแนนมากันที่สาขาที่ตึก
เลย
True Digital นะคะ ที่ปากซอยวัดธรรมค่ะ วันนี้ได้ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนลาบเป็ดมากระหนังกรอบๆย่างนี่น่าจะเป็น
ค่ะ ไก่
signature ของเขาค่ะ หนังกรอบเหมือนชื่อร้านเลย ตามมาด้วยส้มตำบั้งไฟชินคันเซ็นค่ะอารมณ์และก็รสชาติก็คือส้มตำป่าดีๆ
เลย ค่ะ
นี่เองค่ะ แต่เขาจะใช้เส้นอูด้งนะคะ แทนเส้นมะละกอสับว่าจะเดินกลับบ้านค่ะ
เสร็จ
แต่ว่าสาวตินชี่ก็เลยเดินไปเห็นร้านนี้ น้องบอกว่าอุ๊ยอยากทานแต่พอเหลือบไปเห็นแล้วได้กลิ่นครัวซองร้านข้างๆ
เครป
ค่ะ น้องก็ไปจัดมาอีกชิ้น อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคนเขาจะเหนียวเหนียวๆกรอบๆขอบคุณน้องตินชี่นะคะ ที่มาเป็นเจ้าภาพวันนี้ สวัสดีค่ะ